หรือว่ากุศโลบายนะคะ รู้ว่า PowerPoint มันมีจำนวนน้อยใช่ไหมคะ ก็เลยใช้วิธี เอ่อ ถามนักศึกษา ซึ่งเผอิญนักศึกษาเราก็เก่งมากเลยนะคะ ตอบได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ชื่นชมนะคะค่ะ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองท่านค่ะ
อ่า การอธิบายวิปัสสนานี่เป็นเรื่องยากนะคะ อ่าคุณโต้งก็ใช้กลวิธียอดเยี่ยมค่ะ อ่า ผ่านผ่านแน่นอนค่ะ เป็นครูที่ดีได้นะคะ ทั้งสองท่านเลยค่ะ
มองดูการให้กำลังใจนะคะจากเพื่อนๆจากนักศึกษา รู้สึกว่าลุ้นคุณโต้งมากนะคะแต่ว่าคุณโต้งก็เก่งนะคะเก่งสามารถที่จะตอบลื่นไหลไป ไหลไปได้นะคะก็ นี่แหละคือคนที่จะเป็นอาจารยศาสตร์ต่อไปก็คือต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ทุกอย่างดีนะคะ สอบเที่ยวนี้ครั้งที่ครั้งที่สามถือว่าได้คะแนนเยอะขึ้นนะคะอะไรก็ดีหมดคุณติ๋มก็เหมือนกันนะคะน้องติ๋มก็เป็นอาจารยศาสตร์ที่ดีได้ทุกอย่างดีหมด ขอชื่นชมค่ะสาธุค่ะ
ค่ะของคุณติ๋มเพราะคุณติ๋มบรรยายก่อนนะของคุณติ๋มก็เสียงดังฟังชัดนะคะฟังเพลินเลย สอนได้เต็มเวลาเที่ยวนี้ ทำให้